อ่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะวิธีการแชร์หน้าจอมือถือไปยัง notebook นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องลงแอป Zoom ไว้ทั้งสองเครื่องนะคะ notebook แล้วก็มือถือนะคะ เราจะให้มือถือเป็น host เข้า Zoom Sign in นะคะ อันนี้จะ login ด้วย Facebook นะคะ เราจะสร้างห้องเรียนนะคะ เปิดปุ่ม กดปุ่ม Start นะคะ รอแป๊บหนึ่ง อืมมาแล้วนะคะ ไปที่ Zoom ด้านบนนะคะ อันนี้นะคะ รหัส ที่เราต้องการส่งให้นักเรียนนะคะ ไอ ดี แล้วก็ Passcode หรือว่าเราจะส่ง Copy Link ตรงนี้นะคะ ส่งให้นักเรียนก็สามารถ เข้าได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องใส่รหัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่อง notebook เราจะทำเป็น เราจะจอยนะคะ เหมือน นักเรียนนะคะ คนหนึ่ง join meeting เราก็ใส่รหัสนะคะ ที่จริงรหัส ไอ ดี ของเราโรงเรียนเนี่ยค่ะ คือเราเข้ากี่ครั้งก็เหมือนเดิมนะคะ สังเกตดูแล้วว่าเหมือนเดิมค่ะ จอยนะคะ ต่อไปใส่ passcode passcode ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนเข้าครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งต่อไปก็ใช้รหัสเดิมได้เลย ดูตัวใหญ่ตัวเล็กด้วยนะคะ W Q Join Meeting มาแล้ว ตัวนี้เราไว้สำหรับไว้ ดูหน้านักเรียนอย่างเดียวนะคะ เวลานักเรียนเข้ามาแล้วก็ ในมือถือนะคะก็จะโชว์มาที่นี่ หน้านักเรียนแล้วก็จะเห็นหน้าครูผู้สอนนะ แต่เรามาดูมือถือ อันนี้เครื่องโฮสต์ เรามาดู แชร์หน้าจอ เอาแบบแรกนะคะ ใครต้องการใช้แบบ ต้องการเขียนนะคะเขียนอธิบาย นะคะเหมือนกับเขียนกระดานนะคะเราก็ไปไปที่แชร์ ไว้บอร์ดได้เลยนะคะ อ่านี่หน้าจอนักเรียนก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะอ่าเราจะใช้มือถือ ในการเขียนอ่าเหมือนกระดาน อ่าใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะปุ๊บอ่าเลือกสี อ่าแล้วก็สามารถ เขียน นะคะ ใช้ปากกาหรือใช้นิ้วก็ได้นะคะเพราะ เครื่องมัน หน้าจอสัมผัสอยู่แล้ว นะคะอ่านี่หน้าจอ ของนักเรียนจะโชว์แบบนี้ อ่ะ นะคะ ใช้ปากกาหรือใช้นิ้วก็ได้นะคะเพราะ เครื่องมัน หน้าจอสัมผัสอยู่แล้ว นะคะอ่านี่หน้าจอ ของนักเรียนจะโชว์แบบนี้ อ่ะ เคลียร์ ต่อไป ต่อไปแบบที่สอง เราต้องการจะเอาไฟล์หรือวิดีโอนะคะให้สำหรับนักเรียนดูเราใช้วิธีการ stop ก่อน แชร์แบบ ตัวนี้นะคะ สกรีน ตัวนี้นะ สกรีน เริ่ม เห็นไหมคะหน้าจอนะคะ มือถือเรา เอาใหม่ แชร์ สกรีน กดเริ่มเลย เปิดปุ่ม ไปแล้วนะคะอ่านี่นะคะ มาแล้ว ไม่ต้องตกใจนะคะเครื่องมือถือเครื่องนี้ ไม่ได้ใช้ ว่าทำไมพศสองศูนย์สองศูนย์ยังไม่ได้เปลี่ยนวันที่นะคะ อ่าทีนี้ เราจะแชร์ สมมติเรามีไฟล์วิดีโอหรือจะแชร์ YouTube เราก็สามารถเลือกนะคะ YouTube ให้เด็กดูได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เครื่องนี้เราก็สามารถ
Alligator. B. Bear. C. Cow.
กด stop ได้อ่าเพื่อพูดคุยกับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาแชร์ ดู นะคะอีกแบบหนึ่ง stop เอา สกรีนหน้าจอเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้ไป stop แล้ว เดี๋ยวจะหาไฟล์เอกสาร ไฟล์เอกสารอยู่ไหนเอ่ย อย่างนี้ ดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลดอ่ะไปที่ไดรฟ์แล้วกัน อันนี้งานนะคะถ้าเราเก็บไว้ที่ Google Drive นะคะเราก็สามารถ เปิดแชร์ได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวดูคณิตแล้วกันนะคะอ่าสมมุติเรามีไฟล์ พี ดี เอฟ อ่าอยากอธิบายให้นักเรียนดูอ่าทำยังไงนะคะ อ่าเรามีไฟล์ พี ดี เอฟ ใช่ไหมคะกด จิ้มไปนิดนึง มันจะมีให้กดแก้ไข นะคะตรงนี้ จะมีปากกาไฮไลท์ เพนอ่านะคะเราก็สามารถเลือกได้อ่า เลือกสีอ่ะอยากจะเขียน อ่า นะคะอ่าดูหน้าจอนักเรียนนะคะ ลองลองดูนะคะ เผื่อใครไม่มีกระดานจะเขียนใช้วิธีการนี้ได้นะคะเราใช้มือถือของเราให้เป็นประโยชน์นะคะเรามีทั้ง notebook มีทั้งมือถือนะคะ อ่าเราไม่มี iPad อ่าเราก็ใช้มือถือให้เป็นประโยชน์ อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ